สวัสดีเด้อจ้ามาค่ะ พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับเอ้ย Tutaphafan กาแฟอุ่นๆค่ะ มื้อนี้อากาศดีขนาด แดดออกแต่เช้าค่ะ แดดออกหมดมื้อเพิ่นบอก อากาศประมาณนั้นทางเฮือนเอ้ยนี่ก็ถ้าตอน อันนี้มันยังเช้าอยู่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าอันถ้าเป็นตอนนั้นสีสวยๆก็สิบหกองศาเซลเซียสนะจ๊ะเด้อ มา แดดออกก็เป็นอากาศดีเด้อค่ะ อากาศสดชื่น บรรยากาศคักขนาดเลย มา นั่งอยู่หลังอัน อันนำอันแก้วเนี่ยค่ะเนาะ หลังแก้วมันก็เลยอุ่นๆ เป็นอากาศที่ดี แฮปปี้ค่ะ มาค่ะ กินกาแฟอุ่นๆนำกันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เอ้ยน่ะเอ็ดเด้อค่ะ เอ้ยน่ะจัดอันนำมองโต๊ะกินข้าวเอ้ยนี่ค่ะเนาะ เอาอันดอกไม้ลงมาแล้วค่ะ แล้วก็นำมาทำความสะอาด อันน่ะบ่เอาเอ้ยก็คัดทิ่มดอกไม้พลาสติกดอกค่ะ แล้วก็น่ะเอาอันแต่งใหม่ แต่งใหม่อัน มันเป็นที่ห้อยๆห้อยๆนะคะ มันก็เลยอัน อันนั้นเอ้ยนำมาแต่งใหม่แฟนเอ้ยก็สงสัยไปท่าเรือจักหน่อยเนี่ยเพื่อนๆก็สบายดีกันเมื่อทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ มื้อใหม่วันใหม่ก็คือสดชื่นสดใสกับสิ่งที่ตัวเองนั้นตั้งใจอันไว้เนาะค่ะเนาะ อยากทำก็คือประสบความสำเร็จว่างั้นเถอะปะ เออ Tutaphafan ค่ะขอบคุณหลายๆนะคะเด้อที่เข้ามานั่งกัน จิบกาแฟนำกันกับมื้ออากาศดีแดดออกค่ะ สดชื่น เพื่อทุกบ้านมีความสุขเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆทุกคนพบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ